สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Longdo Dict ก็มีอะไรมาภูมิใจเสนอทุกคนนะครับ เกม Hangman นั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้ก็สามารถเข้าจากหน้าเว็บ Longdo Dict ได้เลยนะครับ เริ่มต้นเมื่อเข้าเกมมานะครับ เราก็สามารถเลือกตัวละครได้มีหลายแบบนะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นกันเลยนะฮะ หลังจากเลือกตัวละครและตั้งชื่อ เราก็จะสามารถเลือกเกมได้ สอง โหมดด้วยกันนะครับ ซึ่งจะมี Fun Mode กับ Classic Mode นะฮะสำหรับ Fun Mode เราสามารถแกล้งคนอื่นได้นะครับ ถ้าเราสามารถเดาคำศัพท์ได้ถูกต้องกับคนอื่นนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะครับ จะมีปาระเบิดให้จอเขามืด หรือว่าจะเป็นการสลับคีย์บอร์ดเขาให้เขางงนะ แล้วก็เพิ่มความท้าทายให้กับเกมขึ้นมานะครับ ส่วน Classic Mode ก็จะเหมือน Hangman ทั่วๆไปนะครับ เมื่อเราเลือกโหมดเรียบร้อยเราก็จะเข้ามาสู่หน้าล็อบบี้นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเป็นทั้ง host หรือว่าเป็นผู้ร่วมก็ได้นะครับ เรายังสามารถชวนเพื่อนเรามาเล่นด้วยนะครับ โดยการใช้ปุ่มแชร์ทางด้านซ้ายบนแชร์ล็อบบี้ไปได้เลยนะครับ จะส่งทางไลน์ Facebook หรือว่า Copy Link ส่งให้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อรอสมาชิกเข้ามาครบแล้ว ถ้าเป็น host ก็สามารถกดเริ่มได้เลยนะครับ เริ่มเกมมาแล้วเราก็จะเจอกับฉากตื่นเต้นผจญภัยนะฮะ เป็นคนขับเรือนะฮะ เรือห้างยาวนั่นเองนะผมก็ชื่อเกม Hangman นะครับหนึ่งคำเนี่ยเราจะมีเวลา หกสิบ วิด้วยกันนะครับ ให้เดานะครับ ซึ่งคำศัพท์แรกที่เราได้ใบมาเนี่ยก็จะเป็นคำว่าวนอุทยานนะศัพท์อะไรวะด้วยความเก่งกล้าสามารถครับเราก็เดาไปได้เลยนะครับว่าคำว่า park นะมันคือคำว่าวนอุทยานนั่นเองฮะโคตรง่าย ในการแข่งขันหนึ่งรอบนะครับก็จะมีศัพท์ด้วยกัน ห้าคำนะการเดาศัพท์แต่ละคำนะเราจะมี หกสิบ วินาที แล้วก็มีโอกาสกดผิดได้ถึง เจ็ด ครั้งนะครับ น้อยกว่าแมวนิดหน่อยนะแมวมี เก้า ชีวิตนะเรามีแค่ เจ็ด นะเราเล่นคำศัพท์ของเราจบนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้ารอนะฮะซึ่งก็จะรอจนกว่าเวลาหมดนะครับก่อนจะเริ่มรอบต่อไปนะเร็วในการเดาคำศัพท์ก็มีผลต่อคะแนนของเรานะฮะจบแล้วมารวมคะแนนรวมว่าใครได้สูงสุดก็ชนะไปนะครับส่วนคำที่สองที่ผมได้นี่เป็นคำว่าจากไปนะฮะซึ่งผมอ่านแล้วผมก็ถึงกับอึ้งไปเลยนะฮะไม่รู้จะกดอะไรเลยฮะเดาไม่ถูกเลยครับเรียกกันว่ารู้สึกได้เลยว่าโง่ขึ้นมาทันทีนะณจุดนี้สิ่งที่เราทำได้คือกดสระไปให้หมดเลยครับ A E I O U ให้ครบนะฮะ แล้วดูซิมันมีอะไรขึ้นมาบ้าง แท็กติกนี้หากินได้ครับ กดไปเลยฮะ A E I O U กดไปหมดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยฮะ โคตรเก่งฮะ จุดนี้ทฤษฎีใช้ได้ฮะ ใช้ได้แค่เรารู้ว่ามันไม่มีสระเพิ่มนะอ๋อแล้วถ้าใครดับไปก่อนนะเราก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์แดงตรงนี้ขึ้นมานะฮะ เอาไว้หานะฮะว่าไอเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วฮะ เวลามันน้อยลงเนี่ยดนตรีมันก็จะเร้านะฮะ เร้าเรามือเราก็จะพันไปเรื่อยนะฮะ ตื่นเต้นหวาดเสียวนะฮะ คำนี้คำว่า vanish นะครับ ด้วยไหวพริบปฏิภาณก็รอดมาได้คำหนึ่งนะฮะ ใช้เวลาทั้งสิ้น ห้าสิบ วินาทีฮะ เปลืองฮะ คำง่ายๆแค่นี้ว่าจากไป vanish ทำไมถึงไม่รู้ฮะ ไม่ใบว่าอันตรธานหรือหายไปแต่แรกจะใช้เวลาแค่สองวิแม่ที่สุดก็ตอนที่ตอบได้แล้วเนี่ยคำที่สามที่ได้นะฮะ ใบมาว่าขยายฮะ โอ้พระเจ้ากด E ไปนี่ขึ้นมาตัวเดียวอยู่ท้ายๆแล้วนึกไม่ออกเลยฮะมืด นิ่งเลยฮะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวฮะ ดนตรีมันเร้าเราต่อไปฮะเราก็ไปแอบเปิด dict ฮะ พูดเล่นนะฮะ เราไม่ขี้โกงฮะ ก็เข้าสูตรเดิมฮะ กดสระไปฮะ A E อะไรอย่างเงี้ยฮะไปฮะ นึกยังไงก็นึกไม่ออกนะฮะ อืม นั่งมองไอ้หมึกชมพูนี่มันก็เพลินๆดีนะฮะ หน้าตามันเหมือนกับ เหมือนกับมันกำลังเยาะเย้ยเราอย่างไรก็ไม่รู้นะ และแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ดับฮะ ดับไปเลยฮะ ค่อนเขียวที่เขียนว่ายากไปป่ะเนี่ยไม่ใช่ความในใจนะฮะ แต่ว่าเป็นคนที่ตอบได้นะ เขาใช้ชื่อว่ายากไปป่ะผมก็เห็นด้วยนะว่ามันยากไปหรือเปล่าคำต่อมาคำที่สามฮะคำใบ้บอกว่าหันหน้าไปทาง ตอนเนี้ยบอกเลยว่าไม่อยากหันไปทางไหนเลยฮะ นอกจากหันไปทางอื่นนะแต่บทจะง่ายมันก็ง่ายนะฮะ มันก็เป็นคำว่า face นั่นเองนะฮะคนยากไปป่ะนี่ก็ได้ไปอีกแล้ว ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีเลยนะฮะ มาเจอคำสุดท้ายฮะว่าเรียกตัวนะฮะ เรียกตัวธรรมดาไม่พอ เรียกตัวด้วยหมายศาลนะฮะ โคตรยาก แต่ในความที่เรานะชอบเสพดราม่าแล้วนะฮะ เราก็ไปรู้เรื่องของจอห์นนี่เดปกับแอมเบอร์เฮิร์ดมานะ ก็เลยได้ศัพท์คำนี้มาคำว่า subpoena นะซึ่งก็สะกดไม่ค่อยจะถูกนะเลยใช้เวลานานหน่อยนะ ใครว่ายุ่งเรื่องชาวบ้านเราไม่ได้ดีนะ เนี่ยนะฮะ ความรู้ได้อีก ถึงแม้จะรู้คำศัพท์แล้วสะกดไม่ถูกก็เกือบหลับกันนะฮะ แล้วแล้วมาเล่นจบทั้ง ห้าคำนะฮะ เราก็จะ list คำศัพท์นะฮะ เอามาทำไมฮะ เอาไปท่องเพื่อพัฒนาตัวเองกันนะฮะ ลองดูยังใจดีให้กดแชร์ไปสอนเพื่อนได้